ทอดนะ
เมนูหยังอะ
ทอด
ปลาบึกแม่นบ่
ปลา ยี่สก
โอ้ปลายี่สกปลาบึกอยู่พุ่นบ่
นะ ปลาบึกค่อยล่าง
อันนี้สิเฮ็ดหยัง
ทอดวะ
ทอดบ่
แซ่บเลยดิปลาตัวใหญ่ไหม
ปลาบึกจาก เขื่อนลำตะคอง บ่แม่นอเมซอนบ่ ลำตะคอง ทอดเด้เนาะ
อืม
อ่ะสูตรอิตาเลียเลย ปาจิตะ
ไม่รักกันเอง
อืม
มักสูตรอินเดียติล่ะ
นี่เราก็ล้างเกลือก่อน
<laughs> ล้างเกลือก่อนบ่ นึกว่าสิเอาเกลือมาคือจั่งกำบักใหญ่นี่สิเค็มเด้เนาะ อ่ะสูตรอิตาเลียพี่น้อง นี่ละ
ล้างคาวแล้วให้มันสะเด็ดน้ำนะ แล้วก็ทอด
ที่แรกว่าโอ้ย มักเกลือเบิดกำนั่นกินได้บ่น้อคิด อันนี้เป็นการ ล้างข้าวครับ
ล้างคาวทำให้เนื้อปลาสุก
ปลายี่สกจาก เขื่อนลำตะคองครับ ตัวใหญ่จักกิโลนี่พอชิตะ
ตัวนี้สิบห้า
สิบห้าโลครับ พี่น้องคิดเบิ่งว่า
กิน
สิสิใหญ่
กินเป็นอาทิตย์
สิใหญ่ส่ำใดครับ
พาพี่น้องไปกินซอย
วังเช้าหนึ่งย่างแซ่บแล้วครับหนังปึดๆเลย
พาพี่น้องไปกินซอย
นี่ครับ มักสูตรอินเดีย
อินเดียผู้ชายพร้อมเลย
อินเดียผู้ชายเลยต้องเอามือหยุมเลย
อืม คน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 แล้วก็ซิมเบิง
นี่ นี่ครับ จะได้ความเข้มจาก
จากมือนี่
ภายนอก <laughs>
ยังท่านแกะ
แต่ว่า
อ๋อนี่ครับ
เพราะวันนั้นที่เซ็นไงแล้วก็
เจ้าของ ของขวัญครับ
มันก็เลยนั่นเลย
ใส่ของขวัญอยู่ใส่เอาไปเก็บล่ะ
เก็บแล้ว
อืมเป็นของขวัญวันเกิดมาให้ครับ
คือไม่รู้ว่าข้างในจะแตกหรือไม่แตกไม่รู้เพราะว่านั่งรถมาก็
อือฮึ
ห้าชั่วโมงอะ จากนครห้าชั่วโมงยาวๆรถตู้อะ
จากนครพนมบ่ครับ
จากนครพนมครับ
อืม
จากหน้าแก
โอ้ยจาก
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นาแกใจเย็นใจเย็นใจเย็นผมอยู่อำเภอธาตุไม่ใช่นาแกใจเย็น
<laughs> ไม่
ใกล้กันแหละ
ไม่ใกล้ไม่ใกล้พ่อชิตะไม่ใกล้ ผมพูดเลยไม่ใกล้
จากบ้าน จากบ้านที่เราไปเล่นก็ใกล้ธาตุเนาะ
อ่าถามว่าใกล้ธาตุไหม ยี่สิบกิโล อ๋อลูกบอลนี้
หน่อยๆมากเหรอ
ลูกบอลเลย
เอา อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วมันบ่มักเลยแมันบ่
อืม
อ๋อลูกบอล
มักรสดีครับ
เอ๊ะที่เล่นลูกบอลบ่ ฮะ แล้วที่เล่นลูกบอลบ่ลูก
คือบ่เอาคันใหญ่ไป
โอ้ยไปจังไหนแล้วสิถือออกมาจังไหน
บ่ เมนูปลาครับมัน ปลากับปูตัวปูก็มีตัวนี้ครับ อันนี้ปูตัวนี้
ปูที่เราว่าอยู่
อ๋อ ปูกับปลา
โดนแน่แน่
แต่ว่าพอชิตาบ่ได้อันนั้น
บอกเลยไม่เกี่ยว มาไปเยอะไม่เกี่ยว
พอชิตา
หืม
อัน ทีมงานขี่กระตือแป้บ่ได้ด้นเลยเนาะ
เอาเอาเสื้อสีขาว
ขาขาวันขาแข็งก่อน
ทีมงานขี่กระตือแป้ครับ
แข็งเอาก่อนเขาสั่น
ยังยังไม่ใส่กระเป๋าไว้
เขาสั่นมันสิ
น่าจะด้นเติบแล้วเลย
มันสิเป็นการโหยหวนเด้
ตั้งแต่มือปิดฤดูกาลพุ่นนะด้นแล้ว
หรือว่าเขาสิยั่วอะ ฮะ ยั่วเลยวะ
ลงกระทะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ไอ้นี่มันเติมได้ มันเติมได้คือคือถ้าเกิดเราถอดอ่ะ
ทอดกระเทียมใส่น้ำบ่พอชิตะ
หืม
ทอดกระเทียมใส่น้ำบ่
นี่
อุ้ยโอ้โห โอ้โห
เฮ็ดน้ำจิ้มบ่
ขนาด
บ่
กินได้เลยมัน
ไม่ออกด้วยนะประเด็นคือไม่ออกด้วย
เอา เอาวันนิยมให้น้ำจิ้มไหม
เบอร์มือ
ต้องเฮ็ดแบบราดอยู่บ่
มา
บ่
กระเทียมเป็นโคโลเคเลกินเลย
อดละ
พอไหลทางเสียเรือทางยูทูบมันจะผิดกฎ อ๋อเป็นการไหลขายของไหลประโมท
มันบ่ให้บอกอย่างนั้นนี่ติ๊กต็อกเห็นมันว่า ห้ามโฆษณาเกินจริง
ก็ไม่ได้โฆษณาไง เราไม่โฆษณา
แต่ว่าเราต้องพูดบอกมันเขาก่อน
เออกับโพดเลยเจอกัน ยี่สิบนาฬิกาทางช่อง TikTok ของน้องอุ๋งนะครับ
งานบวงสรวงวันสุดท้ายเรียบร้อย
โอ้ ซิมเบิ่งแล้วแซ่บเลยพอชิตะ ลองชิมเบิ่ง
ก็ว่าสิ
เนื้อปลา มีหยังก็โอเมก้า
ไขมันปลามีโอเมก้าสาม
โอเมก้ามันต้องปลาทะเลบ่แม่นบ่
นี่นี่
บ่
ปลาสวายนี่สองพันหมดอ่ะ
บ่
ปลาคอพันหนึ่ง
ปลาปลามันคือกดโอเมก้า
ปลาทูพันหก อืม
ปลาซิวตัวใด
ปลาซิวนี่ก็ท่านได้ไปวัด
เออลองชิมดู
บ่
คอยต้องไปวัดปลาซิว
เนื้องัวเท่าใด
เนื้องัวมันยังไม่มีรายงานนะทางการแพทย์
บ่
อ๋อมาลงมาต้นนี้ต้นพ่นข้าวจ้า
เนื้อ โอ้แม่ลมมาโต
แม่ อร่อยไหม
จะต้องว่าชื่อผม
นะพอที่ตาเป็นเชฟนั่นแหละ
หอมแล้วครับ ตอนนี้หอมแล้ว
พอที่ตาเข้าขายซื้อๆโลกประจำได้บ่
หือ
ไม่ต้องแต่งหน้าแต่งตาไหม
เอาเยอะสิ
หอม
ลูกว่าจำเอาเยอะสิ
พ่อตาพัดพักนำพ่อที่ตาก็ต้องแต่งเลยพ่อต้องเขาไปในอันนั้นน้ำหลาเพราะว่าอายุหลาไม่ได้พอสิบแปดปี
คืออะไร
เขาไปอยู่ในกล่อง
คุณจะไล่ทางไหน
ต่อต่อ แล้วปกติขายของกับต่อต่ออยู่
ปรึกษายัง ปรึกษาแล้วบ่
บัว
มันเข้าบัญชีใครอะไรยังไง
มันที่วัดเด้ อ๋อ แมงวันมันคือหลายแท้
มึงไล่ทางต่อต่อใช่ไหม
ต่อมันปรับบัญชีใดฉันบอก ปักว่าไหนนะ
เดี๋ยว พวกหนูศึกษา
บ่แม่นคนหูศึกษา คืออิหยังก็สร้าง
เอาแหมาวานปลาในเร็ว
หืม
ปลาทองมีตัวหนึงแล้วตรงนั้นนะ
เพิ่มแองจี้หยุดการ มันเป็นแบบ แบบเปรี้ยวกรอบหวาน
ป๋าพ่อเอกบอกพี่น้องนะตุ๊กตาเจอกันทางช่องเฟซ
ปลาผู้ใดคือกินขนมมันเมื่อไหร่เนี่ยอุ้งอิงเนี่ยนี่
ว่าแต่หมู่บ้านแม่
เออ กินเข้าไปหลายๆ
หนังขนมบ่
มันคือเอาลงมา
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ
เออ
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
กินมา
ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับ
หุ่นเด้อหุ่นเด้อเปิดฤดูกาล
ฝาก
ไปแล้ว
ติดตามนำครับ ฝากกดติดตามนำครับ
เอาลวก
ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขทุกคนครับ สวัสดีครับ